สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ เปิดเทอมปลอดภัยหายห่วง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปัญหาโลกแตก ของลูกหลายๆบ้าน
แม่ หน้ากากอึดอัด ใส่แล้วหายใจไม่ออกเลย
ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง ยกมือขึ้น ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้เรามีคำแนะนำเรื่องเลือกหน้ากากให้ลูกใส่สบายๆ ไม่อึดอัดไม่ดราม่า หน้ากากที่เหมาะกับเด็กควรเป็นแบบไหน 1. ขนาดพอดีหน้าเด็กไม่หลวมเกินไปไม่แน่นเกินไป 2. เนื้อสัมผัสนุ่มเบา ระบายอากาศได้ดี 3. มีโครงลวดตรงจมูกปรับให้เข้ารูปและไม่อับ 4. สายคล้องหูไม่บาดไม่รั้งหู ถ้ามีที่ปรับความยาวได้ยิ่งดี 5. ควรเปลี่ยนทุกวัน
แบบนี้หนูหายใจโล่งเลย
ถ้าลูกยังเล็กมากๆแนะนำให้ลองใส่หน้ากากช่วงสั้นๆที่บ้านก่อน เพื่อให้เขาชิน อย่าลืมใช้คำชมเป็นกำลังใจ เช่นเก่งมากเลยลูกใส่หน้ากากได้ทั้งวันเลย แล้วเจอกันตอนหน้ากับหัวข้อที่ผู้ปกครองอยากรู้มาก ถ้าเพื่อนในห้องติดโควิด ลูกเราต้องทำยังไง อย่าลืมนะคะ เราดูแลลูกได้ ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว รายการเปิดเทอมปลอดภัยหายห่วง ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ